Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเดย์ก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆให้กับบ้านของเรากันดีกว่าค่ะก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากจะมาเปลี่ยนห้องนั่งเล่นของเราให้กลายเป็นโรงหนังส่วนตัวค่ะโดยที่เราไม่ต้องจองที่นั่งด้วยจะดูตั้งแต่เช้ายันดึกก็ย่อมได้ไม่ทำมาหากินกันเลยค่ะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศห้องนั่งเล่นของเราให้กลายเป็นโรงหนังส่วนตัวกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดียขอมาป้ายยาไอเทมที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับการทำคอนเทนต์นี้ค่ะนี่มาแล้วจ้า สำหรับตัวเอกของเรานะคะที่จะมาเปลี่ยนบ้านของเราให้กลายเป็นโรงหนังส่วนตัวเนี่ยนะคะก็คือเครื่องนี้เลยค่ะโปรเจคเตอร์ Benq รุ่น GP 520 นะคะก็เผื่อใครกำลังมองหาโปรเจคเตอร์เลิศๆฟังก์ชันครบทั้งแสงสีเสียงเนี่ยนะคะเดียแนะนำเครื่องนี้เลยทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเป็น Home Entertainment Projector ที่จะให้ภาพคมชัดในระดับ 4K เลยค่ะแถมที่สำคัญนะคะตัวจอของเขาเนี่ยยังสามารถขยายเป็นจอยักษ์ได้ถึง180 นิ้วเลยค่ะโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยคนละนิ้วเนอะ นอกจากที่เขาจะให้ภาพคมชัดสมจริงเหมือนกับดูในโรงหนังแล้วเนี่ยนะคะเดียจะบอกว่าเครื่องนี้นะคะเขายังมาพร้อมกับ Google TV ด้วยค่ะคือถ้าใครเคยใช้ Google TV อ่ะจะรู้เลยว่าตัวแอปพลิเคชันเขาอ่ะมันเสถียรมากๆนะคะอย่าง Netflix Prime HBO Max Viu TikTok มีหมดเลยค่ะและยังสามารถโหลดพวกสตรีมมิ่งแอปต่างๆเองได้อีกนะคะปัญหาตอนนี้เลยก็คือว่าจะดูยังไงให้หมดก่อนเอาเป็นว่านะคะก็เดี๋ยวหลังจากที่เรานะคะเปลี่ยน mood บรรยากาศห้องนั่งเล่นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแล้วก็สเปคของน้องกันดีกว่าว่ามันจะเลิศขนาดไหนจะได้แบบเวลาตอนเปิดน้องเนี่ยบรรยากาศมันก็จะแบบโอ๊ยฉันอยู่ในโรงหนังหรือเปล่าเดี๋ยวเริ่มแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้องไฟเนี่ยนะคะมาติดบนมูรี่ของเรากันก่อนเลยดีกว่านะคะ
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running
ว้า
around,
ว
keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this It's supposed to be, making our Christmas memories.
อุ้ยหน้าจอเวอร์วังอลังการมากนะคะ Benq นี่ Google TV มาแล้ว ที่เดียบอกไปนะคะว่า Benq เครื่องนี้นะคะเขามาพร้อมกับระบบ Google TV ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้ Google TV อยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะล็อกอินอีเมลของเรานะคะ เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ นี่เขาเข้ามาสู่หน้า Google TV ของเราแล้วค่ะ อย่างพวกแอปพลิเคชัน YouTube อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะทำการล็อกอินของเราเนี่ยมาให้เรียบร้อยเลย เราไม่ต้องมานั่งกดล็อกอินใหม่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะคะ ก็มีภาษาให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ ภาษาอังกฤษก็มีภาษาไทยก็มีนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เดียขอใช้เป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ และอย่างโปรเจคเตอร์เครื่องนี้นะคะ บริเวณด้านหลังเครื่องของเขาอะค่ะ ก็จะมีพอร์ตให้เราเชื่อมต่อหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HDMI นะคะ USB-C หรือว่า USB-A ค่ะ อย่างใครที่เป็นสายเล่นเกมอยากเล่นเกมผ่านโปรเจคเตอร์นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation Nintendo Switch นะคะ จะเล่นตั้งแต่เช้ายันดึกเนี่ยก็ไม่มีใครว่า ยกเว้นแม่นะ แม่อาจจะว่าได้ จะเล่นอะไรนักหนาเนี่ยจากประสบการณ์โดยตรงค่ะ และเดียจะบอกว่านอกจากในเรื่องของภาพแสงสีที่ทำให้เดียประทับใจแล้วนะคะ เดียจะบอกว่าเดียประทับใจในเรื่องของความฉลาดของเขามากๆเลยค่ะ ประสบการณ์ที่เดียเคยใช้โปรเจคเตอร์หลาย ๆ เครื่องมานะคะ อย่างเวลาที่เราวางโปรเจคเตอร์ในพื้นที่ที่มันไม่สมมาตรอะค่ะ ภาพที่เราได้มันก็จะมีความแบบเบี้ยว เวลาดูหน้าโอป้าหน้าโอป้าแบบเบี้ยวๆเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูอะมันไม่ได้เนอะทุกคนมันไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเครื่องนี้นะคะ ตั้งแต่เดียลองใช้งานมานะคะ ไม่เคยเจอภาพที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูเลย สุดท้ายแล้วอะน้องก็จะมาปรับตั้งตรงให้กลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ตลอดเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่สำหรับเดียนะน้องฉลาดมากเลยค่ะ หรือว่าบางครั้งนะคะ เราอาจจะควบคุมพื้นที่ที่เราไปวางไม่ได้นะคะ เราอาจจะวางในพื้นที่ที่มันเบี้ยวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้นะคะเขาจะมีระบบ True D Keystone Correction ด้วยค่ะ ก็คือเราเพียงแค่ปรับแก้ไขด้านใดด้านหนึ่งของภาพให้ตรงนะคะ อีกด้านหนึ่งอะค่ะเขาก็จะมาแก้ปัญหาภาพเบี้ยวได้ทันทีเลยค่ะทำให้เรานะคะสามารถวางน้องได้ทุกมุมของบ้านเลยนะคะ จะวางตรงกลางก็ได้นะคะ จะวางด้านข้างของพื้นที่ที่จะยิงก็ได้นะคะ จะแหงนน้องขึ้นผนังด้านบนแล้วก็นอนดูไปเลย ก็ได้เหมือนกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หากใครนะคะ อยากจะพกน้องไปแบบว่าไปกางเต็นท์ไปแคมปิ้งนะคะ หรือว่าพกพาไปข้างนอกแล้วอยากให้มันสะดวกมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆเราก็สามารถซื้อขาตั้งนะคะ มาเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์สักเครื่องนะคะ เดียว่าในเรื่องของแสงอะก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างเดียเคยใช้โปรเจคเตอร์บางเครื่องนะคะ เวลาที่มันมีแสงลอดผ่านอะคือแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ คือแบบฉันเปิดโปรเจคเตอร์หรือเปล่า และบวกกับอย่างบ้านเดียอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ม่านที่มันโปร่งแสงมากๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ควบคุมยากมากๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าสำหรับเดียนะคะ เครื่องเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ detail อะไรต่างๆ มันก็ยังชัดเจนอยู่นะคะ มันทำให้เวลาที่เราใช้งานโปรเจคเตอร์อะเราไม่ต้องมานั่งจัดบรรยากาศให้เข้ากับโปรเจคเตอร์แต่เราสามารถนำเอาโปรเจคเตอร์ไปเข้าได้กับทุกบรรยากาศ ก็ในเรื่องของการ control นะคะ นอกจากที่เราจะ control ผ่านทางรีโมทที่เขามีมาให้แล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Benq Projector นะคะ มา control ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ตัวแอปพลิเคชันเขานะมันเสถียรมากๆเลยนะคะ คือการใช้งานอะแทบจะไม่แตกต่างจากรีโมทเลยค่ะ สามารถ control อะไรต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ โหมดการใช้งานอะไรต่างๆ ก็ง่ายด้วยนะคะ ซึ่งต่อให้วันนั้นเนี่ยเราจะหารีโมทไม่เจอนะคะ ก็หายห่วงเพราะเราสามารถควบคุมผ่านทางแอปพลิเคชันได้ ก็เดี๋ยวเราไปนอนดูหนังยาวๆกันดีกว่า เออแล้วเดียก็ลืมไปว่าเดียซื้อป๊อปคอร์นมานี่หว่าอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเราไปทำป๊อปคอร์นกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมานอนดูหนังดูซีรีส์ยาวๆกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาทำป๊อปคอร์นกันดีกว่านะคะ
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.
อึ๊บว้า
Isn't this how it's supposed to be?
ว น่ากิน
Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everything else.
โอ้ย ชิมป๊อปคอร์นดีกว่า
Isn't this how it's supposed to be?
อร่อยอร่อย
Making our Christmas memories.
เอ้า เอ้า ตอนแรกดีคิดว่ามันคือน้ำผึ้งแต่อันนี้มันคือรสน้ำมันงาแล้วคือมันเป็นน้ำมันงาจริงๆแต่อร่อยนะ อร่อยเลย อันนี้น่าจะทัฟเฟิล ดูหนังกันดีกว่าทุกคนเหมือนกินแชมเปญแต่ว่ามันคือน้ำผลไม้หาหนังดูกันดีกว่าดูอะไรดีนะเข้า Netflix ก่อนเลย
Come back home to me.
างรอดแร่ให้รอดตายได้แบบนั้นน่ะแต่ว่าไม่มีมารยาท
ดูเรื่องนี้ดีกว่า
อุบัติเหตุฉุกเฉิน
พูดซะสวยเลยฮีโร่ผู้โดดเดี่ยว
ความดันตกลงไปอีกแล้วอ่ะ50
ฮะ50
คุณหมอครับต้องเจาะก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ซีที
คุณหมอครับ
เดี๋ยวผมทำเองครับ
ถามจริงเนี่ยนะลานจอดฮอ
ครับใช่แล้วครับไม่เอาครับผมทำไม่ได้จริงๆอ่ะนี่ผมอยู่ในหอแล้วนะจริงๆ
<laughs>
ในแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินให้ผมรับผิดชอบอะครับ ครับ
เข้าเวรขอบคุณอีเมลนั่นที่ทำให้ทั้ง
จะเป็นหมอที่ช่วยชีวิตคนได้เหมือนกันแน่นอนโอ้
เฮ้ยบรรยากาศคือแบบ นี่คือเดียวจะบอกว่าในแอป Benq อะทุกคนเขามีการฉายบรรยากาศแบบนี้ด้วยนะคะ คือเขาจะเหมือนแบบจำลองสถานที่ผ่อนคลายให้กับเราจำลองหน้าต่างเหมือนเวลาเราแบบนั่งอยู่เมืองนอกนอนอยู่เมืองนอกอะไรแบบเนี้ยเขายังมีเสียงคลอเบาๆในบรรยากาศแบบนั้นด้วยอะค่ะเผื่อวันไหนเราอยากนั่งอ่านหนังสือให้ feel บรรยากาศเหมือนเราไปนั่งอ่านอยู่เมืองนอกอะไรแบบเนี้ยก็สามารถเปิดสร้างบรรยากาศคลอๆแบบนี้ได้เลยค่ะเนี่ยฉันอยู่ไหนเนี่ย อะบนกาแล็กซี่ดวงดาวอันไกลโพ้นดูดิดูดิ เนี่ยเออดีอะแล้วคือภาพชัดมากเลยนะคะทุกคนฟังเสียง แค่เห็นก็ฮอตแล้ว ของจริงมันจะชัดกว่านี้อีกนะ แต่นี่คือเดียเปิดไฟช่วยเพื่อส่องหน้าเดียด้วยแหละ มันก็ยังมีความชัดขนาดนี้เลยค่ะทุกคน แล้วเดียจะบอกว่าเรื่องเนี้ยสนุกมากเลยอะ The Trauma Code นะคะแนะนำใครยังไม่ไปดูไปดูนะคะ สนุกมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ๊ยมีความสุข happy มากๆเลยค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเดียก็จะนั่งดูหนังยาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าติดเสาร์อาทิตย์พอดี ฉันจะดูหนังทั้งวันไปเลยจ้ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถไปสร้างบรรยากาศนะคะ ที่บ้านของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะมันก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแหละ แค่มีโปรเจคเตอร์แค่เครื่องเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะ ก็เผื่อใครนะคะกำลังมองหาโปรเจคเตอร์ดีๆ สักหนึ่งเครื่องนะคะ เอามาไว้ดูหนังสร้างคอนเทนต์ในครอบครัวเนี่ยนะคะ แนะนำโปรเจคเตอร์เครื่องนี้เลยค่ะ Benq GP 520 นะคะสำหรับเดียเดียว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่ครบทุกด้านจริงๆค่ะ ก็เผื่อใครสนใจเดี๋ยวเดียแปะข้อมูลสินค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่อยู่สร้างคอนเทนต์เป็นเพื่อนเดียเนาะก็ขอไปนั่งดูหนังยาวๆเลยเพราะว่าซีรีส์เรื่องเมื่อกี้มันสนุกมากวันนี้เดียจะดูให้จบ
ผมเลยช่วยคุณได้ เข้าใจที่พูดใช่ไหมครับที่หมอคนนี้เย็บให้ ดันต่ำมากเลยครับ 40